อ่า
อ่า
อย่างนี้ อันนี้ เป็นมีดที่ลูกชายทำกัน
อืม
นะ
อ๋อลูกชายอ๋อฝึกตีฝึกตีมีด
ลูกชาย ฝึกตีเนาะฝึกตี ตอนนั้น ก็อยากให้เขาเรียนรู้เนาะเพราะว่า
ครับ
ทำไมมีแนวคิดอย่างนี้เพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานที่เราเรียนรู้เอง
ครับ
แล้วมันจะติดตัวเรา
อืม
คือผมทุกวันนี้ที่ผมอยู่เนาะตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเลยผมเป็นนวดเนาะเป็นนวดเป็นมวย
ครับ ครับ ครับ
นวดได้นวดแบบจีนได้นวดแบบไทยได้
ครับ อ๋อเราแบบจีนแบบไทยได้
มวยได้หลายประเภทไทยจีนญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ อืม
คราวนี้ถ้าเราทำงานแบบอิสระ
ครับ
ถ้าในด้านมวยเนี่ยเราสอนได้หมดไง
ครับ
มันก็ได้เปรียบเนาะ
อืม
มันก็มี choice ให้เขาเลือก
ครับ
นะเขาชอบกินอะไรคุณก็เลือกนะ
อืม
ส่วนงานพวกเนี้ยครับ ทำไมผมเรียนนวด นวดก็อยู่ที่มือเราเนาะ
ครับ
คือจริงๆเอาแค่คนเป็นเนาะเอาของ
อ่า
เอาแค่คนเป็นเนี่ย เราแค่จับเขาเนี่ยบางทีเขาก็รู้แล้ว
โอ้โห อาจารย์ครับอาจารย์แป๊บหนึ่งครับอ่าเปลี่ยนเป็นมือน้องครับ
เออ ไม่เป็นไร
น้อง น้องลองแป๊บหนึ่งครับ
คือพอคนนวดเป็นอ่ะฝีมือมันอยู่ในเนี่ย
เออใช่ใช่
ถ้าคนที่เคยนวดผ่านคนนวดมาเนาะ
ครับครับ
เราจับเขาก็รู้แล้วอันเนี้ยนวดเป็น
เออโอ้ย
เนี่ยหรอไหม
นึกออกครับเดี๋ยวจี๊ดเลยครับ
แล้วก็ ทั้งนวดไทยนวดจีนแต่นวดไทยเหนื่อยอยู่อย่างคือมันต้องไล่ทั้งตัว
ครับ อ่าอ่าอ่า
มันใช้เวลาอย่างน้อย2
ครับ
ชั่วโมงน้อยๆนี่ก็ต้อง2
ครับ
ชั่วโมง
อ่า
ใช่ไหมขึ้นขากว่าจะขึ้นแขนมาลงตัวลงหลังลง
ครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งครับอาจารย์
อืม
พรีเซนเตอร์แต่ขอลองเอาแขนมันนวดให้อาจารย์นวดทีเออ
เออ อ่า
เออเป็นไงนะดูดิ
นี่นะบางทีเราเล่นเนี่ยหัวใจเหนื่อยเงี้ย
เออ
จุดหัวใจนะ
อ่าแล้ว
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างเป็นไง
เราก็ต้อง
หัวใจเป็นไงบ้าง
โอ้
โอ้
นะเออมันก็เนี่ยไอ้พวกนี้
เออ
อ่า
โอ้ย
แล้วก็
เมื่อเมื่อกี้มันดัง มัน
กรึบเลย
เออ
สบาย
โอ้โห สบายแต่ถ้าตกใจเขาจะ
สบายเมื่อก่อนผมเป็นหมอ
เออ อ๋อ
เรียนอาจารย์โค้นี่แหละอาจารย์โค้กับอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยนี่ก็จะเก่งกดจุด
อ๋อครับ อาจารย์โค อ๋อ
อาจารย์โค้เขาก็กดจุด
ครับ
แล้วก็ยายเขี้ยวอ่ะที่รักษาให้ผมอ่ะ
อืมครับครับ
นวดแบบไทยนะ
ครับ
เรานวดอยู่3 ปีอ่ะ
อืมอันนี้เองที่อาจารย์แบบชำนาญเรื่องการคว้าจับมากกว่าคนอื่นเพราะอันนี้
อ่าใช่ไอ้ก็มีผลไงถ้าเป็นหมอเพราะว่าอาจารย์โค้อาจารย์น้อยเนี่ยเขาเป็นหมอเนาะ
เออ ใช่มีผลครับมีผล ครับ
พอเป็นหมอมันจับ
อืมครับ
บ่อยๆเนาะ จับแป๊บเดียวเส้นเลยไงจับมันชินมือแล้วไง
อืมครับ
แต่คราวนี้นิ้วมันต้องมีแรงเลยแต่เมื่อก่อนนี้นิ้วผมแรงเยอะมากนะเพราะว่านวดทุกวัน
ครับ อืมอ๋อใช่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 
นวดแล้วก็ตรงนี้เนาะแล้วผม
ครับ
เรียนเรื่องการนวดเท้าเนาะ
ครับ
เขาเรียก foot reflexology นะไม่ใช่ foot massage นะ foot reflex ความหมายมันต่างกันนะ
อ่าฟุตรีเฟกซ์ คือจุดสะท้อน
ถ้าเป็น reflex คือการสะท้อนกลับ
อ่าการสะท้อนนะครับ
คือเป็นการรักษานะแต่ foot massage เนี่ย
ครับ
ความหมายจริงคือนวดให้รู้สึกสบาย
อืมอืม
แบบผ่อนคลายอะไร
ผ่อนคลายแต่ถ้าคุณคำว่า
อืม
reflex เข้ามาเนี่ยหมายถึงว่าเป็นรักษานะให้ร่างกายมัน reflex กลับคืนมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะด้านหมดเลย
ครับ ครับ อ๋อ
เมื่อก่อนนะผมนวดตั้งแต่ปี 34
เพราะว่ามันใช้แรงเยอะสิใช่ไหมอาจารย์
คือเราไม่ได้ใช้ไม้นะเมื่อก่อนยังไม่มีนะ
ครับ
เมื่อก่อน
อ๋อไม่ได้มีไม้แบบกัวซาแบบทุกวันนี้
ไม่มีมือล้วนๆคือใหม่ๆนี่มือแหกหมดอะตรงเนี้ยเรียบหมดแล้วแล้วมันมีท่าไง
เออ เออ
มีท่าต่างๆ
โอ้ย
แล้วคนที่สืบมาเนี่ยเขาเป็นมวยไง
เหมือนมือหงฉวนเลย
ใช่ไม่ก็เนี่ยเราจับเท้าเนาะ
ครับ
ท่านี้ต้องอย่างนี้
ครับ
ท่านี้ก็ต้องแบบเนี้ยรูปอย่างนี้เนาะรูป้คือมันมี
โอ ครับ
คือมือมันไม่ใช่เรียนแค่นวดเนาะมันต้องวางมือเป็นด้วยนะ
<laughs> อ๋ออ่า
ลงวางมือต่างๆแล้วเรียนมาหลายอย่างแต่ตอนหลังที่กลับมาเนี่ยพอมาปีช่วง
ครับ ครับ
40 เนี่ย
ครับ
กระทรวงสาธารณสุข เขาให้กลับเข้าไปแบบว่ากลับเข้าบ้านนะ
อ่า อ่า
คนที่กระจัดกระจายเงี้ยแต่มัน
ให้ไปขอใบอนุญาต
ใช่ใช่
อ่า ให้
ไปรับใบอนุญาตไปอะไรเงี้ย
ใบอนุญาต
เผื่ออาจารย์เราเสียหมดแล้ว
ครับ
แล้วเราคือเป็นคนไม่ชอบนั่งเรียนอ่ะ
อืม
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 ชอบแบบว่าอย่างเงี้ยเรียนสอนมาเลยแล้วทำ
อ่า
คือรุ่นเราเป็นอย่างนี้ คือไปนั่งเรียนแบบนั่งเรียนวิชาการแล้วจะไม่ชอบ
ครับ อ่า
ถึงอาจารย์จับมือเอามือมาตรงนี้เลยแกก็ลูบไล่เลยหนึ่งสองอย่างมืออย่างนี้เนาะ
อ่า อืม อ่า โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อย่างข้อพับเนาะ พับนี้นะ
โดนแล้ว
เนี่ย เนี่ย นะเรา เขาก็ไล่เลยไงคือหัดวัดนิ้วเนาะวัดมืออะไรเงี้ยแต่ถ้าพอเราชำนาญอ่ะเราไม่ต้องวัดแล้วไง
<laughs> ครับ
เรามองผลเราก็จับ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 
จับ ปึ๊บ
จับ
อ่
เลย
ได้เลยอะไรเงี้ย
าใช่เพราะชำนาญแล้ว
ใช่คราวนี้ก็เลยอยากให้ลูกๆเรียนวิชาพวกนี้ติดตัวเยอะ
ครับ ครับ
วิชาชีพพวกนี้
ๆเป็นวิชาที่อยู่ในตัวเราเนาะองค์ความรู้เราไง
อืม อืม องค์ความรู้
น้องไปไหนน้องไม่บางทีน้องไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรดีแต่บางทีเห็นคนเนาะข้อซนนิดเดียวบางคนนิดเดียวอ่ะ
ครับ อ่
จึ๊กจึ๊กแล้ว
ไปช่วย
า
ก็เสร็จ
ปั๊บหายแล้ว
อ่า
หายแล้ว หรือ ถ้าเรานวดก็พ่อแม่เนาะไปญาติหรือเพื่อนคนชอบนวดเนาะ
ครับ
พอเรานวดเป็นนวดให้เขาเขาก็เอ็นดูนะ
อืมอืมอืมครับ
เขาก็เอ็นดูอ่ะตอนนี้เรามีวิชาชีพอะไรอีกอะอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เนี่ยอย่างพอโต้งทำเป็นเนาะ
ครับ
เราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะ
อ่าครับ
พอเรารู้แล้ววันหลังถ้าอยู่บ้าน
ครับ
แต่ว่าบ้านก็ต้องอย่าให้ติดชาวบ้านนะเดือดร้อนชาวบ้านนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเขาด่าตายห่านะเปิดเครื่องเจียร์เปิดทุบปองปองปองเนี่ย
<laughs>
ก็ช่างเลยถามผมว่าทำไมอาจารย์ไม่เรียนโอ้โหแล้วกูต้องไปหาซื้อที่สัก10
ครับ เออ
ไร่อ่ะ คือไม่อยากรบกวนเพื่อนไงคือเราเป็นปัญหาเรื่องหู
<laughs> เออ ใช่ใช่ ครับ
เพราะนั้นถ้าเราไปดังเพื่อนก็คงจะรำคาญนะก็ขอใช้ก็พอ
เออ ครับเออ
นะเพราะนั้นอันนี้ก็น้องภูมิเนาะลูกคนโต
อืม
ลูกคนกลาง น้องภูมิน้องโตโต้น้องสาม ก็ไปให้เขาจับคอเนาะให้พี่มนูนเนาะ
ครับ อืมครับ
ช่างมนูน ในหัวมนูนเรานี่แหละ
ครับ
ก็ช่วยจับน้อง
อืมในหัว
ฝึก ฝึกแล้วก็
<laughs> เออ
จริงๆไม่ได้ออกมาอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้ออกมาอย่างนี้ก็ให้เราเรียกพี่ลุงมนูนะลุงผมก็เรียกพี่ก็ว่าเป็นศิษย์เราด้วย
ครับ อืม อ่า
ลุงก็เพราะว่าเขาเป็นช่างเนาะก็เรียกเป็นพี่ลุงมนูน
ครับ
ก็ให้เขาไปเก็บให้ละเอียด
<laughs> ครับ
ก็คือเอาเหล็กที่เขาตีจริงๆ
ครับ
แล้วก็ไปให้ช่างเขาไผ่เข้าเล่ม
อ่า
เข้าเล่มให้แล้วผมก็มาลงอักขระเนาะแล้วก็เนี่ยเขาก็ฝังเหล็กนวะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผงนวะเหมือนกันแล้วก็มาเสกก็เป็นที่ระลึกเนาะวันหลังเขาโตมาดูโอ้นี่ไงเขา
อืม อืม ครับ
ทำเองนะใช่ไหม
เน่ เน่เน่เน่
คือถึงแม้มันไม่ได้สมบูรณ์เนาะแต่มันก็เหมือนกับโต้งอะโต้งไปหัดตีแบบเล่มแรกๆอาจจะไม่ได้สวยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็ไม่สวยครับ
แต่มันเป็นอะไรที่แบบเราทำเองเนาะ
ครับ ผมตีมีดยุโรปกลายเป็นอันนี้เลยครับเป็นมีด
อินเดีย มีซามูไร
เป็นมีดซามูไร
เป็นตันโตะ
<laughs> ที่
เป็นตันโตะไปเลย
เออ
อันนี้พอดีทรงมันออกมานี้เนาะผมก็เลยบอกพี่มนูนตีเป็นมีดโกนเลย
ครับ ครับ
มีดโกนแบบโบราณนึกภาพออกไหม
เออใช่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 
ที่แบบมาแบบไม่มีแบบพับพับแล้วเป็นมีดโกน
อ่า อ่าอ่า
ไว้โกน
โอ้โหแต่อันนี้แบบพวกหนังเก่าๆพวกเจ้าพ่อเนาะก็
ไม่
ประมาณนั้นอ่ะ
หนังจีนหลายเรื่องไงที่
อ่าใช่ใช่ ที่ใช้เหมือนมีดโกนอ่ะ
The Master ที่ว่าหลิงเฉาเหวยเล่นอ่ะที่เป็นตัวสุดท้ายอ่ะที่มีดโกนคนสุดท้ายอ่ะ
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ที่มันช่างตัดผมอ่ะ
ครับ โอ้โห
ผมว่า work นะมีดโกนนั้นอันตรายมากนะ
ครับเวอร์ครับเวอร์เวอร์
อันตรายมากคือหนังเจ้าพ่อรุ่นที่กำลัง
ครับ ครับ
ระบบการปกครองของจีนที่มาเป็นแบบระบบมาเฟียนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้อันนี้ทั้งนั้นแหละฆ่าคน
ครับ ถ้าไม่มีดโกนก็ขวาน
อันนั้นแก๊งขวานซิ่ง
<laughs> แกงขวานซิ่ง
อันนั้นมีจริงนะมีจริงนะ
เออ เออมีจริง
ช่วงสงครามหาเอเชียบูรพาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็แก๊งเนี่ยช่วยชาติเยอะเลยนะเพราะคนเขาเยอะไง
ครับ อื มครับ
คนเขาเยอะ
เออ
นี่ของน้องสาวนะจิตจิต
อืม
นี่ถ้าใส่กาบใส่อะไรนะสวยเลย
ครับ นั่นฮะอ๋อเล็กๆสวยๆอ่าน่ารักน่ารัก
มีแบบคิคุที่อาจารย์บอก
อืม
ใช่เนี่ยเล่มนั้นนะเนี่ยคือใส่กาบนะ
แต่ แต่คนพกพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่คิคุ
ไม่ถ้าพกเล็กๆอย่างนี้ได้ก็คืออย่าเข้ามาใกล้อ่ะ
อย่าเข้ามาใกล้
มันเจือดคอ
ครับ
แต่ว่านะจุแข็งก็พอละ ติดคุกเดี๋ยวไม่
ครับ ใช่
คือจะทำร้ายใครนะสมัยนี้นะต่อให้เราเป็นคนถูกนะ
ครับ
แต่เวลามันดูรุนแรงไปนะเดี๋ยวนี้คนชอบทำผิดให้เป็นถูก
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วกลายเป็นคนที่มันผิดก็ ไปลงข่าวทำให้ตัวเองเป็นถูก
คือ มันจะ
แล้วนักข่าวก็ไปเข้าข้างว่าผิดนะ
ครับ
อืม
คือคนผิดคือคนผิด
ครับ
ขอโทษขออะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปรับโทษก่อน
คือเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะตัดสินตามเขาเรียกว่า กระแสสังคม อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
อย่างเนี้ยนะ รุ่นนี้
อืมมาอีกแล้วเขากวางมาอีกแล้ว
ทำรุ่นนี้ก่อนยังไม่ได้ทำปอก แล้วพอเอามาแล้วบอกเฮ้ยมัน work เว้ยพี่ไปทำปอกให้ผมหน่อย แต่รุ่นนี้มันต่างกันตรงไหนเล่มนี้เป็นแบบเตา เล่มนี้เป็นแบบแหลม
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้ก็เป็นแบบ
อันนี้ฟันเนาะอันนี้เสียบ
เสี่ยวเตา อ่า มีดดาบเล็ก อันนี้ก็คือโอ้ยนี่ก็จะคล้ายๆทรงกระบี่นิดนึง
ใช่
อ่า
ก็ข้างหนึ่งไว้แนวฟันเนาะ
ครับ อ่า
ข้างหนึ่งไว้แนวเสียบ
อ่าอ่า ได้สองอย่างได้สองประโยชน์
อันนี้เสียบเนาะ
ครับ
อันนี้เสียบ อันนี้ฟัน
อืม นะ
เสียบไว้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เป็นมีดทำครัว
เห็นแล้ว เห็นแล้วคิดถึงตัวร้ายในเรื่องอันนี้ครับอะไรที่ดิคาปิโอเล่น
ดิคาปิโอ เรื่องอะไรวะ
<laughs> อย่างนั้นที่มันตัว
ลงอัคระหมดนะอัคระมีหมด
เดี๋ยว ครับตัวโกงมันเป็นมาเฟียที่ชอบแบบแล่เนื้อ เออโอ้ยนี่สวยสวยสวยมากสวยมาก
คือเรามีความเป็นศาสตร์และศิลป์ไง
มีทำแบบ ครับ
มีดเราคือเราค้นคว้าคือ
ครับ
เล่นมวยด้วยไง
อืม
เพราะนั้นมีดเรามันก็จะแบบว่า
ครับ
นู่นหน่อย
อืม
เอากว้างมาใส่ไปสวย
อืม
คือช่างเขาก็มีดีไซน์ให้
สวยครับนี่สวยนี่สวยสวย
ช่างเขาก็มีดีไซน์ด้วยคือถ้าช่างไม่มีดีไซน์มันก็ไม่
ใช่ อันนี้จะสายที่ฝึกแบบพวกยงชุนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบนะฮะ
นี่ก็คืออันนี้แหละก็เอาไปใช้แทนปลาชำเตา
นะ เออ ครับอืม
เพียงแต่ว่าสั้นกว่าปลาชำเตา
ครับ
แต่ถ้าเขาใช้เป็นนะ
ครับ
ใช้คล่องรู้จักใช้มันนะ
อ่า
โอ้สองเล่ม
โหดเลยโหดเลย
เองติดซ้ายขวานะ
ครับ
ขึ้นมานี้
ไม่แน่ครับ
ผม
อาจารย์จากมาเลจากเยอรมันอาจจะขอติดต่อ
โอ้ย
เห็นคลิปปุ๊บแล้วอาจจะอยากจะต้องการ โอ้ย
นี่
อันนี้มัน
เมื่อกี้แบบเตาคู่ใช่ไหม
เป่าคู่
อันนี้เตาอันนึงแหลมอันนึงเนาะอันนี้ก็เป็นแบบแหลมคู่
ครับ อันนี้คล้ายๆมีดใน The Lord of the Ring ของพวกเอลฟ์
เอวเลยนะ
เออพวกเอลฟ์ใช่แต่ทรงมันเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมี
ทรงนี้มากกว่าเนี่ย
curve เนี่ยเออ
เนี่ย
ว่าสวยครับอันนี้คู่นี้
คนนี้สวย
คู่นี้อาจารย์ปล่อยไหมครับ
โอ้ยก็บอกแล้วเงินเข้าบัญชีตัวเลขดีๆก็ปล่อยหมดอ่ะ
ก็ปล่อยมา
เนี่ย งานแม่ครูยังไม่มีเลย
ไป ไปคุยหลังไมค์เลยนะไปคุยหลังไมค์ใครอยากได้
บอกเลย งบงานแม่ครูยังไม่มีครับปีนี้เกลียมมาก
เกี่ยวมากนะ
เพราะว่ามีคน
โอ้
มีเขาเรียกว่าช่วยเหลือเพื่อน
ครับ
เจ็บขาเอง
เจ็บขาเอง
คือเอาไปแล้วไม่ค่อยคืนกันเจ็บขาเองอ่ะ เงินมันก็เลยไม่มีหมุนกลับมามีแต่หมุนออก
เออ ครับโอ้ นี่ครับ
ด้ามมันคืออะไรอะครับอาจารย์
เขากวางครับ
เขากวางนะ
เขากวางแล้วก็เอาไม้เนาะไม้ผสมเขากวาง
อืม
ติดกาวไว้ให้แน่นเราเล่นผสม
เหมือนเหมือนเหมือนมากเพราะดีไซน์มันเหมือนในเรื่อง The Lord มากๆอะ
นะดูเด่นนะ
อ่า ครับ ครับ เออสวยสวย สวยแบบไม่น่าเอาไปใช้อ่ะ
คือ ก็ที่บอกไงถ้าสวยแล้วไม่อยากใช้ไง
<laughs> เออ
นึกออกไหม อย่าสวยเกิน
สวยเกิน
แล้วคราวนี้เนี่ย มีดเนี่ย ถ้าคนดูแค่ราคามีด
ครับ
มันไม่กี่ตังค์ แต่คู่นี้หลายตังค์
อืม ครับ
แต่ถ้าเรามองเรื่องงานศิลปศาสตร์
อืม
อืม
อืมครับ
มันไม่ใช่เรื่องงานมีดแล้ว
ครับ
มันอย่างเงี้ยคุณไปคุณก็มี
ใช่ใช่
แค่นี้
ครับ
ผมช่างบอกว่าทำได้ไหมทำได้
ครับ
แต่บางคนช่างบางคนเขาไม่อยากทำมีดคนอื่นเนาะ
ครับ
เขาไม่ได้อยากมาทำมีดแบบคนอื่น
ครับ
อืม
แล้วส่วนช่างนี้เราก็จบแค่นี้แล้ว
ครับ
เราก็ไม่ทำละสองเล่ม
ครับ
เขาก็หมดอารมณ์สองเล่ม
อืม ใช่ใช่
ถ้าจะทำก็ต้องแบบอื่นละ
แต่ถ้าเป็นสายฝึกวิงชุนเนาะถ้ามีคู่นี้ไปลำโชว์นะโอ้โห
โอ้เอ้ยจริงๆผมก็ทำเลยนะจริงๆ
ใช่ไหมโอ้โหมันแบบมันอัปเกรดเลยนะเออยกระดับเลย
ใช่ ใช่ คือจริงๆผมทำให้แบบแนวคนเล่นหยงชุนคือผมเองก็เล่นไงผมเลยสร้างมีดพวกนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบโบราณหน่อยก็คือแบบเน้นปลายแหลม
เน้นไปเลย
ถ้าเราดูหนังเรื่องซื่อฝูเนาะ
ซื้อฝูอ๋อ
ที่หนังจีนแดงเนาะ
ครับ
มีดหยงชุนก็จะเป็นมีดปลายแหลม
อืมเอาจริงๆอ่ะมันจะปลายแหลมนะ
เดิมนะแบบเดิมก่อนแล้วก็พอมามีดหยงชุนอีกยุคนึงเนาะมันจะเป็นแบบปลายเตาอ่ะ
แบบเดิม ครับ อ่า อ่า
เพราะนั้นไอ้พวกนี้มันก็จะเล่นแบบ เนี่ยที่ว่า
อ่า
ถ้าโต้งเคยดูนะในที่มันมีหุ่นนะ
อ่า อ่าเคยดูครับเคยดูใช่ใช่
ไอ้มีดพวกนี้มันจะไม่เน้นรับฟันมันจะเน้นแทง
ครับอืม
กดแทงกดเสียบแทงแต่ถ้าเป็นแบบเตามันจะ
อ่า ครับ
เป็นท่าที่มันแบบ
ไอ้ที่พระเอกคนเดียวลุยเข้าไปในซอยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าลุยเข้าไปในต่อกันนะ
มันจะเข้าแล้วมันเสียบ
ครับ
มันจะเข้าเสียบแต่ถ้าเป็นทรงเตาเนี่ยมันจะฟัน
อ่า ครับ อ่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วการเข้าปะทะจะคนละรูปแบบ
นี่นะตีแรงนะ รูปแบบกันอันนี้ก็เป็นเตาเนาะอันนี้ภาพเตาเนาะ
อ่า ครับ ครับ
นะ ฉ่ำเนาะฉ่ำ
ครับ
เข้า ตัดเข้านะแต่ถ้าเป็นทรงเนี่ยมันเข้าเข้า
ครับ ฟึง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 อ่า
นะเข้าเข้าเสียบเลยไง เพราะไอ้ทรงเตาตรงนี้มันตัดไงมันแทงไม่ได้
โอเค ครับ
แต่ทรงนี้มันแทงโดยเฉพาะไง
อืม ครับ
ก็ถ้าคุณดูในหนังสู้ฝูนะมันปาดเชือดสั้นๆปาดเชือดสั้นๆ
อืม เออใช่ใช่ใช่
เชือดนั่นเนี่ยก็คือจริงๆทำให้คนที่เล่นหยงชุน
มัน อ
เพราะเราเล่นืเองเราก็ทำมีดที่เราก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องใช้มันเนาะ
ม ครับ ครับ ครับ
คือสองเล่มนี้ก็คือมาเป็น10ก็10อ่ะ
ครับ ครับ
อย่าเอาปืนนะ <laughs> อย่าเอาปืน
ครับ <laughs> อันนี้เรา ต้องติดต่อเล้งมาครับเล้ง
เนี่ย ไม่ใครก็ได้ที่เล่นลองมาจับดูแล้วคุณจะรู้ว่าคือเราออกแบบมาแล้วน้ำห
ครับ ใช่ใช่ แต่สวยครับ
นักมือปุ่มนิ้วที่จับเนี่ย
ครับ ครับ
มันเตรียมมาแล้วเนี่ยคุณดูสิ
ใช่ครับ
นี่มีแนวมุมนี้นะไม่ใช่แค่หัวนะ
ครับ ครับ